สวัสดีครับผู้ชมครับและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอะไรก็ไม่รู้นะครับเราก็ยัง ปัจจุบันเราก็ยังไม่มีชื่อ channel สักทีนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามีช่วงชื่อเอ้ยชื่อช่วงแล้วเว้ยรู้ไปอ่ะชื่ออะไร แล้ววันนี้ก็อยู่กับ Talking About Fitness นะครับผมกับผมนายเนม Sirawit Wangkaew นะครับผมน่า ให้อ่ะ <coughs> ผมเป็นไข้ครับสองสามวันเอ่อเกือบสองสองอาทิตย์แหละก็ไม่ได้ไปฟิตเนสเลยครับแล้วก็กินอาหารก็มั่วอะไรก็ซั่วไปหมดนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหัวข้อเล่นกล้ามแล้วจุจูเล็กหรือเปล่านะครับผม เล็กเหรอ ก็ไม่นะ <coughs> โอเคผมต้องพูดก่อนว่าเล่นกล้ามนะครับมันก็คือการขยายตัวนะครับผมการขยายตัวหรือการขยายกล้ามเนื้อเนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นคนที่ประกวดบนเวทีใส่กางเกงในตัวเดียวแบบอือโอ้สวัสดีครับอะไรเงี้ยนะฮะบนอยู่บนเวทีนะครับผมแล้วก็จะสังเกตว่าโอ้โหกล้ามพี่เขาเนี่ยใหญ่มากเลยแต่ไม่จุดจูแม่งเล็กแค่เนี้ย <laughs> นะฮะไอ้เรื่องนี้จะคุยกันจริงเหรอคุยก็คุยคุยก็คุยไหนๆก็อ่านมาแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย <laughs> ก็นะครับมันไม่แข็งตัวมั้งมันเลยไม่ใหญ่ ใช่ปะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมจุจูเล็กนะครับจริงๆมันก็ไม่ได้เล็กหรอกนะครับหรือว่าเอ่อไม่รู้อ่ะจะพูดยังไงดีอ่ะ <laughs> ก็คือเอ่อคนเราเนี่ยนะครับมันมีขนาดอ่าขนาดเอ่อขนาดอะไรดีวะพูดชื่อมันน่ารักอ่ะขนาดปิกาจูนะครับผมขนาดกระจูขนาดนั่นแหละครับขนาดจุจูนะครับในขนาดที่มาตรฐานอยู่แล้วนะครับผมก็อ่าผมของผมอ่ะผมเล็กไหมก็ก็โอ้ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่นะครับ <laughs> คนเราก็มีขนาดกระจูที่ปกติกันทุกคนนะครับแล้วก็คนเล่นกล้ามทำไมถึงดูเล็กเหรอเพราะว่ากล้ามเนื้อมันใหญ่ไงใช่ไหมขามันใหญ่กล้ามเนื้อมันขึ้นอ่ะมันก็เลยไอ้แต่ไอ้นั่นอ่ะมันเท่าเดิมนะครับแต่การ training มันเหรอ training การ training มันผม ไม่ไม่รู้อ่ะว่าทำยังไง <laughs> ผมก็ไม่รู้ครับอันนี้แต่คือเอาง่ายๆเลยอะสรุปเลยมันนะเท่าเดิมแต่กล้ามคุณใหญ่ขึ้นเข้าใจไหมภาพรวมมันเลยดูแบบนะครับอ่าอ่าอ่าเล็กอะนะครับ <laughs> บางทีคนอ้วนกับคนผอมเหรอคนอ้วนจะกระจูเล็กกว่าคนผอมเหรอไม่รู้ว่ะอันนี้ผมว่าแต่มันมีคนบอกอยู่นะว่าคนอ้วนเนี่ยทำยังไงให้กระจูใหญ่ขึ้นครับนี่เราคุยเรื่องเฮียเลยครับนั่นก็คือการลดไขมันนั่นเองครับสมมตินี่เป็นกระจูของคุณครับและนี่คือชั้นไขมันนะโอเคพอชั้นไขมันมันเยอะปุ๊บมันก็จะดันให้เหลือออกมาแค่นี้นะครับผมวิธีทำให้มันพังงาดขึ้นมานั่นก็คือคุณต้องลดความอ้วนครับผมลดความอ้วนลงมาลดความอ้วนไขมันมันเริ่มหายไปมันก็จะพังงาดขึ้นมามันก็จะพังงาดขึ้นมาแล้วมันก็อ้อนั่นแหละครับผม <laughs> โอเคส่วนคนผอมนะครับคนผอมทำยังไงให้กระจูขนาดปกติหรือใหญ่ขึ้นนะครับมึงมีเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะเอาเอาง่ายๆเลยสรุปนะครับคนเล่นกล้ามกระเอ่อกระดอกระจูไอ้นั่นแหละครับมันไม่ได้เล็กนะครับผมโอเคขนาดมันปกติทั่วไปนะครับขนาดทั่วไปทั่วไปนะครับแต่ทำไมมันถึงดูเล็กก็เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือกล้ามเนื้อมันโตนะพอกล้ามเนื้อมันโตปุ๊บเนี่ยขนาดตัวมันก็เลยดูใหญ่นะครับขามันใหญ่น่องใหญ่กล้ามท้องใหญ่หน้าอกใหญ่แขนไหล่อะไรก็ว่าไปครับมันใหญ่ไปหมดนะครับผมแต่ขนาดกระจูเนี่ยนะครับมันเท่าเดิมมันก็เลยดูอ่าอ่าไม่รู้ว่ะ <laughs> โอเคครับงั้นช่างมันเลยครับโอเคแล้วนี่ก็เป็นความคิดเห็นของผมเพียงคนเดียวนะครับผมคลิปนี้อาจจะไม่มีสาระหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มาพูดบ่นให้กันฟังนะครับหลังจากที่หายไปนานนะครับผมก็เป็นไข้แต่ช่วงนี้ผมกลับมาแล้วครับผมอยากให้ผมทำคลิปอะไรอยากให้ผมพูดคุยเรื่องอะไรเกี่ยวกับฟิตเนสนะครับผมสามารถคอมเมนต์และก็พิมพ์ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็ติดตามผมที่ Facebook ด้วยนะครับใน description นะฮะโอเคและนี่ก็เป็นความคิดเห็นของผมเพียงแค่คนเดียวนะครับผมสำหรับคนที่อยากจะรู้เชิงทางวิทยาศาสตร์เนี่ยว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับผมก็สามารถไปหาได้ตาม Google นะครับผมทำการบ้านกันหน่อยนะฮะจะได้รู้แบบจะได้เกรดสี่วิชาฟิตเนสนะครับผม <laughs> โอเคผมชอบก็กด Like ชอบมากกดรายการโปรดเจ๋งกดแชร์แน่ตามกด subscribe นะครับผมสำหรับผมนายเนม Sirawit Wangkaew ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ไว้เจอในคลิปหน้าครับผม